ทำไมเราถึงใช้มือถือในปั๊มน้ำมันไม่ได้นะ เมื่อปี สองพันสี่ มีเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในนิวยอร์ก ผู้ชายคนนี้กำลังเติมน้ำมันอยู่ที่ปั๊ม ระหว่างนั้นมีโทรศัพท์เข้ามา เขาจึงรับ แต่ว่าตอนนั้นเอง รถที่กำลังเติมน้ำมันอยู่ก็เกิดไฟลุกขึ้นมา ตกลงว่ามือถือสามารถจุดไฟที่ปั๊มน้ำมันได้จริงๆเหรอ เราใช้เครื่องวัดคลื่นไฟฟ้ามาวัดคลื่นไฟฟ้าที่ออกมาจากมือถือดู ในเวลาปกติมือถือจะมีคลื่นไฟฟ้าต่ำมาก แต่เมื่อมีการสนทนาคลื่นไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเป็นร้อยๆเท่า สำหรับโทรศัพท์เครื่องนี้ก็มีคลื่นไฟฟ้าออกมาถึง สี่สิบสี่ ของเวลาปกติ และโทรศัพท์เครื่องนี้ใครจะเชื่อว่ามันมีคลื่นไฟฟ้าไหลออกมามากขนาดนี้ ในเวลาปกตินั้นไม่ค่อยมีคลื่นไฟฟ้า แต่เมื่อไรที่กดปุ่มโทรออกคลื่นไฟฟ้าก็เพิ่มขึ้นมา คราวนี้เราจะลองใช้คลื่นไฟฟ้าจากมือถือมาจุดไฟให้เห็นกับตากันเลย เราจะจำลองสิ่งแวดล้อมให้คล้ายกับในปั๊มน้ำมันนะครับ การทดลองเป็นอย่างนี้ เราจะวางกระดาษฟอยล์ไว้ในกระทะ โดยให้ลอยเหนือพื้นกระทะแล้วราดน้ำมันลงไป และจะทำการกดปุ่มโทรออกที่มือถือ การกดปุ่มโทรออกตลอดเป็นการส่งคลื่นไฟฟ้าที่ออกมาจากมือถือไปที่กระดาษฟอยล์เรื่อยๆ แต่ดูเหมือนจะไม่เกิดอะไรขึ้นมาเลยนะครับ และตอนนั้นเอง จู่ๆไฟก็ติดขึ้นมาเองครับ
โอ้ โอ้ ไฟลุก
โอ้ ไม่ได้ไงเฮ้ย
เปลวเพลิงโหมลุกขึ้นมาโดยไม่มีใครได้ทันตั้งตัว สรุปว่าคลื่นไฟฟ้าจากโทรศัพท์มือถือสามารถจุดไฟได้ครับ
น่ากลัวมากเลยนะอืม
แล้วก็ ไฟฟ้าสถิตที่อยู่รอบๆร่างกายเราก็จุดไฟได้เช่นกันครับ บางที คุณอาจจะเป็นผู้ร้ายลอบวางเพลิงโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ